มาทุกคนเกมนี้เกมเพิ่งเปิดใหม่ทุกคนเปิดได้ 3-4 วันใช่ไหมผู้เล่น 7,000 กว่านะครับเรามาดูกันว่ามันจะสนุกหรือเปล่านะมันเป็นแมปยิงปลาทุกคนนะครับอะไรวะเนี่ย มันให้เรากดไปที่ปืนใช่ไหมแล้วก็ลูกศรชี้ไปทางนู้นนะครับมันให้เราวิ่งไปทางนู้นทุกคน วิ่งดีวิ่งดีให้เราไปไหนวะนะ เฮ้ยมาที่ร้านค้าทำอะไรวะนะ ให้ขายเหรอขายปลาเหรอมันยังไม่มีเลยไม่ใช่เหรอ เราไม่มีปลา ต้องยิงก่อนปะวะ ไป จับปลาวะ เดี๋ยวปลาทองคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่คือได้ปลาใช่ไหม <laughs> ไอ้นี่คือเราได้ปลาแล้วใช่ไหมไอ้นี่ปลาระดับอะไรวะเนี่ย ไม่รู้นะแต่มันให้วิ่งไปทางนู้นนะแล้วคืออะไรวะเกมฮัลโหลเดี๋ยวก่อนพี่ชายเฮ้ย เกมมึงยังไงวะเนี่ย ทุกคน เนี่ยมันให้เรามายิงปลาเว้ยมันให้เรามายิงปลาปลาตรงนู้นปลาอะไรวะนะ เห็นปะ ยิงยิงหลายๆนัดเราได้ปลามาเห็นปะดูปลาที่เราได้ดิแล้วทำไมมันว้ามาตรงนี้อ่ะ ถือปืนนะครับ ยิงดิยิงดิยิงดิโหดูปลาตรงนี้ดิ ยิงไม่เข้านะครับ <laughs> ยิงไม่เข้าแล้วอะไรคืออะไรเอ่ยเหมือนกับว่ายิงไปถ้าเราจับได้ก็คือมันสูบว่ามันได้ปลาอะไรหรือเปล่าใช่ไหม ยิงไปก่อนไอ้เห็นปะ มันเป็นสีเขียวนะครับอย่าพึ่งถ้าเราหยิบปลาเข้ามือเนี่ยเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เว้ยเดี๋ยวมันจะว้าไปทางโน้นอีกนะ เดี๋ยวไปกด E ก่อน อันนี้ที่ขายปลาทุกคนเอาปลามาขาย โอเคได้มา489นะครับ แล้วมีไม้เบสบอลไว้ทำอะไรวะเนี่ย มีไม้เบสบอลด้วยทุกคน <laughs> มันเอาไว้ตีอะไรวะฮัลโหล มันให้วิ่งไปไหนอีกเนี่ย เหมือนมันให้เอาปลามาปล่อยตรงนี้นะเดี๋ยวจับปลามาสักตัวดิ ยิงมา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 เราต้องซื้อปืนใหม่ปะวะ ปืนเรามันเบาไปปะ อ๋อนี่ไง เขาให้เราเอาปลามาไว้ที่นี่นะฮะแล้วเอาเมาส์ออกมายังไงอ่ะพี่ชาย ฮะ โอ้โหเกมต้องเปลี่ยนเป็นไม้เบสบอลทุกคนนี่ไง ปลามันก็จะเข้าไปอยู่ในตู้ฮะเหมือนจะผลิตเงินให้เราได้ด้วยนะ 9.5 ต่อวิใช่ไหมเหมือนผลิตให้ประมาณ10 บาทต่อวิอะไรประมาณนั้นปะ <laughs> เดี๋ยว เหมือนหลอดตรงนี้คืออะไรวะหลอดตรงนี้จะเต็มปะเดี๋ยวต้องยิงยิงยิงต่อยิงต่อ ยิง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  ฮะเหมือนหลอดจะเต็มว่ะเขาดู ยิงไม่ก่อนนะยิงไม่ก่อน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  เกมยิงปลาก็มาว่ะ คนเล่นเกือบ 8,000 คนเลยนะทำเป็นเล่นไปนะ อ่าฮะ แล้วยังไงวะนะ หลอดเต็ม เอาปลาไปไว้ในตู้ ไอ้นี้24 14อ่ะเอานี้ไว้ในตู้แล้วกัน ลองดิ มันผลิตเงินให้เราได้นะครับ อ่ะ วางให้เต็มตู้ไปก่อนนะฮะ เฮ้ย ดูปลาตัวนู้นดิ ใต้น้ำทุกคน เฮ้ย แม่งยิงไม่เข้าเลยอ่ะแล้ว <laughs> มาที่ปืน อ๋อ นี่ไงทุกคน โอ้โห มันใช้ Robux อัปเกรด กูจะรู้ว่ะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์นี้ มันน่าจะใช้เงินนะ แต่ว่าต้องทำยังไงถึงจะปลดล็อกล่ะ ใช่ไหม เนี่ย เงิน หรือ Robux วะ น่าจะเป็น Robux นะ สัญลักษณ์ Robux เนี่ย โอ้ สภาพ อันนี้ 3,000 ต้องมีเงิน 3,000 ถึงจะซื้อได้ ไหนลองดูดิ ยิงมาก่อน ยิงมาก่อน จับตัวไหนได้จับมาก่อน lobster lobster ก็เอาเว้ยจังหวะเนี้ย เอาหมดนะครับ ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย ปลาปักเป้าก็เอานะฮะ ยิงมา ยิงมา ยิงเอามาให้หมด นกยงนกยุงเอาหมดจังหวะนี้ อยากได้ตัวเนี้ย ไล่ยิงแม่ง <laughs> ดูดิ กว่าจะ 1% น่ะ โอ้โห เรียบร้อยครับ ไปสุดทางก็ติก็ยิงไม่ได้อ่ะ ไปสุดทางก็ไม่ได้อะจังหวะเนี้ย เดี๋ยวยิงหลายๆตัวนะครับ เดี๋ยวไปส่งทีเดียว นี่นี่นี่ เอามันขึ้นมา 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 อันนั้นคือปลาอะไรเอ่ย ถ้ายิงได้ อุ้ย ได้อยู่นะ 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 โอ้ น่าจะเล่นยาวอ่ะ เกมนี้ น่าจะเพลินอยู่นะทุกคน <laughs> ลองเข้ามาเล่นดูนะ เพลินดีนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเรืองแสงกันน่ะ โอ้โห เฮ้ย มันเรืองแสงว่ะตัวนี้นะครับ เป็นสีทองด้วย มีออร่า มีออร่า มานี่เลย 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 เฮ้ย อยากได้ตัวนี้ว่ะ โอ้ ยิงไม่เข้า ยิงไม่เข้า โอ้ my god <laughs> อยากได้อ่ะ โอ้มีแต่ตัวที่ยิงไม่เข้าทุกคน lobster lobster ไปไหน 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 lobster โอ้ my god จะได้ไหมเนี่ย มัน โอ้โห ดูดิ น่าจะได้นะ เพิ่งจะ26 เปอร์ โอ้โห หนทางยังอีกยาวไกลว่ะทุกคน แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้เราน่าจะได้ว่ะ ยิงก่อน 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 โอเค ได้ lobster จับเลย จับ เขาเรียกว่า จับเข้าไอ้นี้ไปนะครับ เดี๋ยวจับเข้าตู้ไป ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เราวินะ มันจะผลิตเงินให้เราเท่าไหร่ไม่รู้นะ เอาเข้าตู้ไปก่อนทุกคน ปั๊บ ตัวที่ผลิตเงินให้เราเยอะๆ lobster มาเลยพี่น้อง เอานี้ออกมานะครับ เดี๋ยวไปขาย ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเก็บเงินให้ครบ 3,000 ก่อนที่อยากรู้ว่ามันจะได้เงินอะไรนะทุกคน เอ้ย มียิงค้างด้วยว่ะทุกคน auto ยิงนะครับ เราสามารถกด auto ยิงได้ไม่ต้องกด Q เราแค่เล็งอย่างเดียว มีรัวกว่านี้แปลว่าปืน ประมาณนี้เดี๋ยวไปขายดูดิ เดี๋ยวมันไปขายก่อน ปั๊บ เรามีเงิน 4,000 ว่ะ มีเงิน 4,000 ก็ยังซื้อไม่ได้นะมันติดล็อกอยู่เว้ยซื้อได้แล้วนี่ ฮัลโหลถึงมันจะเป็นขึ้นล็อกก็จริงนะแต่ว่าเรากดซื้อได้เลยว่ะทุกคน เฮ้ย อันนี้เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โห 54M ใช่เหรอวะ ปืนมึงแพงยังไงพี่ชาย ไอ้นี้ 18,000 นะครับไอ้นี้ 135K ต้องค่อยๆซื้ออะนะครับปืน อ่าฮะ อันนี้ปืนใหม่ที่เราได้มาใช่ไหมเนี่ยปืนใหม่ นี่เราปืนใหม่นะครับอันนี้ปืนแถม นี่ปืนใหม่อ่ะยังไงวะเนี่ยน่าจะได้แล้วนะ โอ้สภาพ โอ้ ต้องขยันยิงหน่อยอ่ะพี่ชายว่าเนี่ยเกมมันเพิ่งเปิดนะครับเดี๋ยวต้องรออัปเดตว่ามันจะมีอะไรบ้าง อุ้ย 30,000 นี่ฮะที่มันผลิตเงินให้เราทุกคนอย่าลืมเอาปลามาเข้าตู้นะ อย่าลืมเอาปลามาเข้าตู้นะครับ มีอะไรแจ๋วๆนี่เราได้ปลาตัวนี้มานะครับแต่มันคืออะไรวะเนี่ย 7.5 ต่อวิ 7.5 7,500 ป่ะ แต่มันเป็นสีม่วงเอามาก่อนเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนหาแบบดีๆก่อนทุกคน เนี่ย อะไรวะ 7.5 ต่อวิ มันไม่บอกว่าเป็น K เป็น M หรือเป็นอะไรนะฮะ อันนี้52เหรออ่ะอันนี้ไป อันนี้30อันนี้น่าจะน้อยสุดนะมันน่าจะคิดเป็นนี้เลยน่าจะเป็น52 บาทนะถ้าคิดแบบ52 บาท30 บาท40 บาทประมาณนี้ถ้าเป็น K มันคงเป็น K เป็น M มันน่าจะเขียนกำกับไว้ข้างหลังแล้วนะครับว่าเป็นหลักเท่าไหร่นะ อ่ะก็ เลือกแบบนี้แล้วกันทุกคนอ่ะ6ตัวแล้วนะครับ ที่เหลือเอาไปขาย แล้วก็อย่าลืมมารับเงินตรงนี้ด้วยเห็นไหมเนี่ย รวยว่ะเดี๋ยวไปซื้อปืนใหม่ก่อนทุกคน เรามาเทสปืนใหม่อ่ะ ไอ้นี้ โอ้ย ราคาปลาคือแบบไม่ได้เท่ากับเงินที่มันสะสมอยู่ในตู้อ่ะคิดดูอ่ะ อย่าลืมเอาปลาเข้าตู้แล้วกันทุกคนแล้วอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ย กูอยากได้ตรงนี้เลยกูอยากได้ตรงนี้เลย โอ้ยจะมีปัญญาไหมวะต้องมีสักวันแหละวะที่ได้นะแต่ถ้าเราไม่เลิกเล่นนะว่านี้ เดี๋ยวมันต้องเป็นของเราสักวันแหละวะ50 กว่า K อ่ะซื้อปืนอะไรได้บ้าง 100K นะ 13M มันจะรั่ว ได้แค่นี้ว่ะ 18K ว่ะทุกคน อันนี้50กว่า M ถ้าอยากได้ปืนดีต้องใช้ Robux ซื้อว่ะ 99 บักนะครับอันนี้ไหนเนี่ย 1.49 1,400เหรอ 1,490 Robux เหรอ อันนี้399 บักนะครับ ซื้อไอ้นี้เลยจะได้ไม่ต้องลำบากว่ะ <laughs> แต่อย่าเลยทุกคนนะครับ นี่เราสายฟรีนะครับ ยิงไปเรื่อยๆ ยิงไปเรื่อยๆนะฮะ สายฟรี e-sport นะฮะ ไม่ใช่ pay to win นะทุกคน นี่ยิงแม่งเลย น่าจะแรงขึ้นนะครับ แรงขึ้นแหละ ชีวิตดีขึ้นนะครับ เฮ้ย lobster ตัวนั้นแปลกๆ โอเค เฮ้ย ทำไมมันติดง่ายจังวะ เนี่ย บางทีก็ติดเลยทุกคน ไม่ต้องถึง 100% บางทีมันเด้งขึ้นมาเลยนะ ดูตัวนั้นดิ ยิงไปยิงไป โอ้ย ตัวนั้นมันเรืองแสงแปลกๆว่ะ มันมีตัวเรืองแสงแปลกๆ นั่นน่ะ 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 ขอได้ไหม นั่นน่ะ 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 เรืองแสงแปลกๆนะเองอ่ะ มานี่เลย มานี่เลย แบบติดขึ้นมาเลยได้ไหม ติดขึ้นมาเลยได้ไหมเพื่อน 17 เปอร์ น่าจะเสียแรงฟรีนะ น่าจะเสียแรงยิงฟรีว่ะทุกคน โอ้ ไม่น่าได้ว่ะ นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะได้ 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 <laughs> อะไรวะเนี่ย ใครพากูมาเล่นเกมนี้เนี่ยฮัลโหล เนี่ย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 อยากได้ตัวเนี้ย แม่งเรืองแสง แม่งเรืองแสง อะไรที่แบบวิบวับวิบวับที่แม่งแบบ ต้องได้ต้องโดนอ่ะ เข้าใจไหม อะไรที่แบบเรืองแสงได้อะไรอย่างเงี้ย มีแสงอะไรอย่างเงี้ย ต้องได้ต้องโดน หนุนหนุนปักเป้าปักเป้า โอ้ my god ยิงไม่ได้ว่ะเขาดู เฮ้ย มันมีรางวัลไอ้นี่ด้วยเหรอ 29 บาททุกคน จาก 290 Robux นะครับ เป็น 29 Robux ทุกคนปืนไม่น่าสนใจอยู่อ่ะ แหมเย้ายวน เย้ายวน เย้ายวนนะ เย้ายวนเกินมาเลย ฮะ มันมีปืนกลางวันกลางคืนด้วยเหรอวะ อ๋อ มันเป็นปลากลางวันกลางคืนอ่ะ นี่กลางวันนะฮะ นี่ไงมันมีปลากลางวันกลางคืนเนี่ยปะใช่ไหม อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มีรูปแบบพระอาทิตย์กับกลางคืนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันทุกคน ยิงก่อน ยิงปลาก่อน สอย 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 สอยหัว สอยหัว headshot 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 มันเกี่ยวปะวะ ไม่น่าเกี่ยวนะ แม่งไม่ขึ้นว่ะ lobster lobster นะ เบคอน เบคอนยิงปลาอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ไม่มีแบบเรืองแสงให้ยิงเลยเหรอ เนี่ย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  ตัวนี้ก็อยากได้นะครับ ลองเก็บเงินดูตอนนี้โอ้ย66เฮ้ยนี่ไง49วินะครับเดี๋ยวเก็บ นี้เข้ามาดิแล้วเข้าตรงนี้ล่ะ ประมาณนั้นแหละทุกคน เดี๋ยวเก็บมาก่อนเดี๋ยวเรียงระดับปลาใหม่นะครับ เรียงระดับปลาใหม่ ก็ตัวนี้แพงสุดต่อมาก็ตัวนี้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 ก็เอาตัวที่แพงที่สุดเข้าไปในตู้แล้วกันนะครับไม่ต้องสนว่ามันจะเป็นสีอะไรนะเพราะว่ายิ่งปลามันอยู่ในตู้เยอะนะครับมันยิ่งจะผลิตเงินเยอะเห็นไหม ก็อย่าลืมเอาปลามาไว้ในตู้แล้วกันทุกคนนะครับแล้วก็ เก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับเอาเงินไปเฮ้ยเดี๋ยวเก็บเงินไปเรื่อยๆเอาตังค์มาซื้อปืน ตัวนี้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  ตัวนี้มันเรืองแสงตัวนี้มันเรืองแสง ผิดที่เองเรืองแสง มันผิดที่เองเรืองแสงเลยจังหวะนี้ เองจะไปไหนเองจะไปไหนเฮ้ยเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย โอ้ย เบคอนมันทำอะไรวะ มันเดินมาถึงมันทุบเราอ่ะ คือเชี่ยอะไรเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยเบคอนไอ้เวน เก็บ นะมันเอาปลามาทุบเราทำไมวะ เนี่ยนี่ เอามันยิงกันได้เลยเหรอ มึงตลกอะไรของมึงเนี่ยเบคอน มึงไปบ้าที่อื่นเลย คนจะยิงปลานะฮะ อยากยิงคนเป็นแบบยิงคนไอ้เวน เดี๋ยว ไอ้ตัวนั้นเรืองแสง เห็นอะไรที่มันเรืองแสงไม่ได้ ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เพลินดีเหมือนกันเดี๋ยว ไว้เจอกันอีกทีแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะเล่นเรื่อยๆอยู่เกมนี้เนาะเดี๋ยวสะสมปลาในตู้นะมันต้องเป็นของเรานะตัวใหญ่ๆตัวนั้นนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ทุกคนถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แมปเอาไว้ใต้คำอธิบายแล้วกันเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ